ก็คือคีย์ที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะตกแต่งต่อเติมบ้านนะครับ สิ่งที่ธนาคารเขาอยากรู้จากคุณมากที่สุดคือหลักฐานการก่อสร้าง แล้วก็งบประมาณที่ชัดเจนเนาะ
อืม
ไม่ใช่เราเดินไปลอยๆ
ใช่
บอกพี่ขอเพิ่ม ห้าแสน จะเอาไปทำบ้าน ไม่มีใครเขาให้นะครับ อันนี้พูดคุยกันตรงๆนะฮะเอาหลักฐาน
<chuckles> ใช่
เอา บีโอ
ใช่
คิว เอาแบบใบราคาอะไรต่างๆ ไปคุยกับแบงก์ หลักฐานต้องชัดเจนครับ
ใช่ คืออยู่ในราคาที่เหมาะสมอะค่ะ เช่น ทำโรงรถ ทำครัว built-in นู่นนี่นั่น คือมีการเขียนแบบ มีสัญญาผู้รับเหมามาอย่างชัดเจน มีหลักฐานที่แน่นอน แล้วก็มายื่นขอสินเชื่อเพิ่มจากเราแบบนี้ค่ะ คือเราก็อนุมัติให้ได้ แต่ว่าเราจะจ่ายให้เป็นงวดนะคะ
อืม
เหมือนลูกค้าปลูกสร้างบ้าน
เอ๊ะ แล้วไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยครับพี่เมย์ครับ มันเท่ากับตัวดอกเบี้ยตัวหลักของดอกเบี้ยบ้านเลยหรือเปล่าครับ หรือว่าดอกเบี้ยมีการคิดแบบแยกชุดกันครับ
อย่าลืมกด subscribe สวัสดีครับพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับเรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆนะครับวันนี้ในธีมวันจันทร์นะครับเราอยู่กับสองกูรูด้านสินเชื่อนะครับและก็ผู้การแบงค์ครับวินกับเมย์นะครับ
อืมสวัสดี
เค
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครัับ
บและทุกวันจันทร์วินจะเอาคำถามนะครับที่ลูกเพจ Guru Living เนี่ยครับถามมาแล้วก็มาหาเมย์เมย์แบงค์กันเองเนี่ยครับผู้การสุดสวยของเราตอบคำถามนะฮะวันนี้มีคำถามอะไรนะครับวิน
คำถามนี้ก็เป็นคำถามยอดนิยมมากๆครับสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาถามพี่เมย์กันชัดๆตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับปกติเวลาเราซื้อบ้านนะแน่นอนฮะเราก็บางทีก็ต้องมีการต่อเติมตกแต่งหรือแม้กระทั่งว่าซื้อเฟอร์นิเจอร์เนาะซึ่งไอ้ค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้มันค่อนข้างเป็นเงินก้อนที่ใหญ่มากๆเลย ดังนั้นคำถามวันนี้ครับเลยมีคำถามว่าถ้าสมมุตินะครับเรากู้บ้านแล้วเนี่ยเราอยากกู้เงินเพิ่มอะครับมาตกแต่งต่อเติมบ้านเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่าอ่าและที่สำคัญครับดอกเบี้ยของเงินกู้ตกแต่งเนี่ยมันเท่ากับดอกเบี้ยบ้านที่เราไปกู้มาหรือเปล่าอยากให้พี่เมย์ช่วยขยายความเรื่องนี้ให้หน่อยครับ
ถ้าเป็นเรื่องการกู้เงินเพื่อตกแต่งต่อเติมนะคะ ในหลายธนาคารเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเมย์ยกตัวอย่างของแบงก์กรุงเทพก่อน แบงก์กรุงเทพเราเนี่ยเราอาจจะอนุมัติให้ลูกค้าได้สูงสุดก็คือไม่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินของลูกค้านะคะ สมมติว่าลูกค้าซื้อบ้านมาหลังหนึ่งมูลค่า
ครับ
สอง ล้าน เราอนุมัติให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ สอง ล้าน และลูกค้าจะกู้เกินจากนี้อย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถอนุมัติได้ เพราะว่ามันเกินในเรื่องของ อ่า หลักทรัพย์ที่ลูกค้ามาค้ำประกันกับเราแล้ว แต่มันจะมีเกณฑ์หนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือลูกค้ามีแบบที่จะรีโนเวทที่ชัดเจน เช่น อ่า ลูกค้าซื้อบ้านมาแล้ว สอง ล้าน แล้วลูกค้า อ่า ต้องการที่จะปรับปรุงต่อเติมนะคะ แต่ว่าลูกค้าก็คือมีการเขียนแบบมาอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็มีสัญญาผู้รับเหมามาอย่างชัดเจน แล้วลูกค้าจะต้องส่งเอกสารทั้งสองอย่างนี้ค่ะ เข้ามาเพื่อให้เราพิจารณาว่าแบบที่ลูกค้าจะทำเพิ่มตอนนี้กับสัญญาจ้างเนี่ยค่ะ ถูกต้องตรงกันนะคะ มีมูลค่าที่สมจริง นึกออกไหมคะ
สมเหตุสมผลเอาเป็น
อือ
ว่าแบบ
อย่างนั้นก็ได้ <laughs> สมเหตุสมผลนะครับ
ถูกต้อง อ่า ถูกต้องใช่ใช่ใช่
มีบี
ว่าแบบ
โอคิว
ไม่
แสดงรายละเอียด
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็คืออยู่ในราคาที่เหมาะสมอะค่ะ เช่น ทำโรงรถ ทำครัว built-in นู่นนี่นั่นห้าแสนบาทอะไรแบบเนี้ยนะคะมีหลักฐานที่แน่นอนแล้วก็มายื่นขอสินเชื่อเพิ่มจากเราแบบเนี้ยค่ะคือเราก็อนุมัติให้ได้แต่ว่าเราจะจ่ายให้เป็นงวดนะคะเหมือนลูกค้าปลูกสร้างบ้านนะคะแต่ว่า
อื้อฮือ อา เหมือนการกู้สร้างบ้านเลยนะครับ อืม
ใช่ค่ะถูกต้องถูกต้องเราก็จ่ายให้ตามงวดที่ลูกค้าแสดงแต่ในบางธนาคารมีเกณฑ์ที่สามารถอนุมัติให้ได้เกินกว่านี้นะคะแต่ละที่ก็คือจะไม่เหมือนกันบางที่ก็สามารถอนุมัติได้หนึ่งหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ของมูลค่าหลักประกันก็มี
อือฮึ แล้วต่อมาครับ อา โอเค มันมีโอกาสทำได้ อันนี้เราเข้าใจกันแล้วครับ ต่อมาครับว่า เอ๊ะ แล้วไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยครับพี่เมย์ครับ มันเท่ากับตัวดอกเบี้ยตัวหลักของดอกเบี้ยบ้านเลยหรือเปล่าครับ หรือว่าดอกเบี้ยมีการคิดแบบแยกชุดกันครับ
แยกค่ะมันจะแยกวงเงินกันแล้วก็แยกอัตราดอกเบี้ยกันใช่ค่ะมันจะเป็น
แยกกันเลย อ๋อแยกกันชัดเจนเลยอืม
rate คนละ rate ใช่ค่ะถูกต้องเพราะว่าถ้าเป็นวงเงินกู้เพิ่มกู้ต่อเติมอะไรพวกเนี้ยค่ะเราจะอนุมัติเป็นสินเชื่อเพื่ออุปโภคบริโภคดอกเบี้ยมันจะแพงกว่าดอกเบี้ยสำหรับการซื้อบ้าน
อา โอเค
นิดนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมขยายฝั่งพี่เมย์ให้อีกนิดหนึ่งนะครับว่า อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละธนาคารนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขแต่ละธนาคารไม่เหมือนกัน
ถูก
ทั้งเรื่องวงเงินอนุมัติอย่างที่พี่เมย์บอกไปเนาะ บางธนาคารให้ ร้อย ร้อยสิบ หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ในส่วนการคิดดอกเบี้ยนี่ก็เหมือนกันนะ บางธนาคารก็คิดเป็นก้อนเดียวก็มี หรือแบ่งคิด หรืออันนี้คือเป็น case by case จริงๆนะครับ ดังนั้นถ้าอยากได้ข้อมูลที่ละเอียดก็ต้องไปลองดูเงื่อนไขของแต่ละธนาคารนะครับ
แต่ละธนาคารแล้วก็แต่ละช่วงเวลาด้วยค่ะเพราะว่าบางทีมันจะมีแคมเปญออกมาเป็นช่วงระยะเวลานี้ถึงเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องลองเข้าไปถามบ่อยๆนิดนึง
อา แต่อันนี้ผมชอบคีย์อันนี้นึงครับพี่เมย์ครับ ก็คือคีย์ที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะตกแต่งต่อเติมบ้านนะครับ สิ่งที่ธนาคารเขาอยากรู้จากคุณมากที่สุดคือหลักฐานการก่อสร้าง แล้วก็งบประมาณที่ชัดเจนเนาะ
อืม
ไม่ใช่เราเดินไปลอยๆบอกพี่ขอเพิ่ม
ใช่
ห้าแสน จะเอาไปทำบ้าน ไม่มีใครเขาให้นะครับ อันนี้พูดคุยกันตรงๆนะฮะเอาหลักฐาน
<laughs> ใช่
เอา บีโอ
ใช่
คิว เอาแบบใบราคาอะไรต่างๆ ไปคุยกับแบงก์ หลักฐานต้องชัดเจนครับ
ใช่
ยังมีโอกาสกู้ผ่านได้เยอะกว่าเราเดินลอยๆไปขอนะนะครับ
ใช่
เป็นประมาณนั้นครับ
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอเค วันนี้ก็ได้คำตอบนะครับที่ชัดเจนไปแล้วนะครับกับสองกูรูสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราไปทำการกู้สินเชื่อบ้านกับธนาคารนะครับ ธนาคารอนุมัติแจ้งผลเรียบร้อยแล้วว่า เออ ผ่านนะ มานัดทำสัญญากัน แล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆเราเปลี่ยนใจอะครับ เราไม่อยากจะเอาแล้ว เพราะเราไปตกลงกับแบงก์หนึ่งไว้ เรา cancel แบงก์เนี้ยจะมีผลอะไรกับเราหรือเปล่า เราสามารถทำได้ไหมนะครับ หรือเราจะติดแบล็คลิสต์ประวัติเราจะเสียอะไรหรือเปล่า
ไม่มีปัญหานะคะคือลูกค้าเนี่ยมีสิทธิ์เลือกสามารถที่จะปฏิเสธในธนาคารที่อาจจะไม่เข้าเงื่อนไขของลูกค้านะคะโดยที่ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าติดแบ็คลิสต์อะไรนะคะแต่ว่ามันจะมีประวัติในเครดิตบูโรนิดนึงคือไม่ได้มีประวัติไม่ดีนะคะแต่มันจะมีประวัติว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาลูกค้ามีการยื่นขอสินเชื่อจำนวนสามครั้งนะคะได้รับอนุมัติแต่ไม่ใช้วงเงินแค่นั้นเองค่ะแต่ก็จะไม่ได้มีผลอะไร
อืม
และที่เขาบอกว่าประวัติเครดิตบูโรมันขึ้นบ่อยๆเช็คบ่อยๆกู้หลายธนาคารเนี่ยครับข้อเสียมันคืออะไรครับทำไมถึงต้องห้ามด้วย